เออเฮ็ดมาเกาะ
เออ
มาเกาะ
เก็บมากอกมานำเลยบ่
เออเห็นก็มาเกาะเก็บมาเกาะ มา
โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อน้องอาตี้ตอนนี้กะอยู่ทางพี่น้องเนาะทางเมื่อนี่แหละ ตอนนี้กะมาแต่อ่า ซ่อมรถหรือว่าแป้งรถนี่แหละพี่น้องเนาะอยู่อ่าห้านพุ่นแหละทางนอกเนาะเข้ามากับพอดีเจอแม่ตู้พี่น้องเนาะยายไอ้ธงเพิ่นพี่น้องกะจักเพิ่นมาได้ใส่พี่น้องเนาะย่างมาได้พูน <laughs> มาพี่น้องสบายดีแม่ตู้
บายด
โดยมาได้ไส้นี่นะ
ี มาแต่พูดแล้วมาซื้อมังเพชรแต่เฮ้ย
อ๋อ มาซื้อมักเพชรบ่
มาซื้อมังเพชร
คือมาซื้อไก่เด้
เยอะไหม เยอะมีเสียไกลนะ
เออโดยย่างมาบ่นี่
ย่างนะ
ป้าดตกพี่น้องไอ้เบิ่งนี่
ย่างจะทางย่าง
เนาะ <laughs> ได้อีหยังในมือน่ะ
เออเฮ็ดมาเกาะ
เออ
มาเกาะ
เก็บมากอกมานำเลยบ่
เออเห็นก็มาเกาะเก็บมาเกาะมานำ
พี่น้องผู้
เว้ย
จังหวะจังใดเนาะย่างมาสิลงไปห้านนี่แม่นบ่
มันจะ นี่ลูกไปหา
โอ้เป็นร้านค้าได้พี่น้องอยู่ลุ่มนี่เนาะ
นี่
แล้วก็ย่างมาแล้วก็สิย่างกลับเมื่ออีก
เดี๋ยว มือเลย
เออ ทมทานแล้วแล้วบ่มื้อนี้
แล้วเลยดิ
อืมพี่น้อง
<laughs> ชมกัน
<laughs> เก่งได้พี่น้องเนาะแม่ตู้นี่เห็นว่าแบบนี้ก็
<laughs>
<laughs> ยังแข็งแรงอยู่เนาะแม่ตู้เนาะ
อืม
แต่ว่า
ไป
เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนี่ก็บ่ปานใดแหล้ว
มีปันไดละเป็นยังแค่นี้แล้วลูกเช้าได้ถุงฮะ
อืม โดย ลูกสาวเป็นคนทมบ่
เช้าได้ อืมเป็นถุง
เก็บมะกอกมานำ <laughs> โดย
กินโคมือจำเจียว
เมื่อใส่แจวเนาะ
มือจะเจียว
เอาหมักเพชรเบิดบ่อยู่เฮือน
เม็ดจะได้เป็นเม็ด
อืมพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นสิไปซื้อหมักเพชรอยู่ลุ่มนี่ก็เลย เห็นแม่ตู้เพิ่นเจอเพิ่นพี่น้องย่างไม้ทางพุ่นแลพี่น้องเนาะหนทาง มันจะเป็นทางมา แต่เตาถ่านเนาะแม่ตู้เนาะ
ไปทางสถานทาง
มันเป็นทางลาดพี่น้อง
ทางรัฐทางหลวง
แต่ก็หกอยู่ได้
โชคกันนะ
<laughs> กินกินข้าวเช้าเอ้ยกินข้าวอันเที่ยงแล้วว่ามานี่
ย่าง
อืมยังบ่ได้กินยังเลย
ย่างไปกินเลย
อืมพี่น้อง <laughs> กลับมาซื้อมักเพชรเพิ่นวะพอดีแหละพี่น้องเนาะสิไปส่งแม่ตู้เพิ่นเลย พาไปซื้อมักเพชรก่อนแล้วเนาะ
เคี้ยวเพชรก็
ไปซื้อมักเพชรอยู่อันห้านค้าเพิ่นก่อนพี่น้อง
ครับ
ทางหลุมพี่แล้วเนาะไปะบัดนี้ พาเพิ่นไปซื้อมักเพชรก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะฮอดบัดนี้
นี่นะเนาะ
<laughs> สิซื้อยังนะ
นอน
มาห้านแล้วบัดนี้
โอ้ย ตู้เย็นถูกบ่ ได้ถูกสักค่ะ อย่างนี้เอา อย่างนี้นี่ละนี่เอามือเราเอ้ย นี่เอาหน้าเอาล้อมาจีก่อน
เอออัน
อันนี้
ได้อยู่ห้าหกสิบ
อืม
เอาที่ถูก เดี๋ยวซื้อป้าไว้เลย
ก็สิเอาหยัง
ก็ไอ้ข้าอยู่บ่
<laughs> เฮ็ดคือเก่า มักเพชรหน่อยพี่น้องทางบ้านน้องราตรีเพิ่นจะขายแบบนี้ กะอันนี้จะเป็นกระเทียมเนาะ เพิ่นเพิ่นแกะแล้วแล้วพี่น้อง มีอ่าผักบัวหัวแดงแม่นบ่ อ้าไปปลูกนี่เป็นเซอได้ฮะวะเนาะ
โอ้ยนั่นแหละมันนะคะอันนี้แหละมันซื้อมาปลูก
อืม บ่
นี่จะเอาไป
ปลูกทรงสีคัก
ปลูก ปลูก
มีน้ำตาล เฮาซื้อกระเป๋าหายถ่านบ่เป๋าหนึ่งอ่าพันพันหนึ่งเลยเป๋าไปซื้อเองหั่นนะ
กูซื้อน้ำเขานะ อัน คงละพันห้า
อืม
ท่านนี้เขาไปถูกอะไร ถูกบริษัท
เอาเขาเอามาเฮ้อ เอาก็โลกกระท้อแล้ว
จะเอาจะเอาเท่านี้
พอจะได้ทานดัก เออทะลุกเฮ้อ
ก็จะเอาเท่านี้ฮะ
กระเป๋าหายถ่านแพง
อืมแค่ที่สองอะไร
<laughs> แต่อัน
นี่เอาบ่บ่
เป๋าพันหนึ่งก็พอดีแล้วค่ะวะเนาะ ไปซื้อ
เอานี่จะแต่งเขาว่าจะแต่งอะไรเอา
เอาธงเดียวบ่มักเพชร
ตรงนี้ เอาจะไม่เอาดอก
พันหนึ่งก็ยะ พันห้าก็ยะคอย
นี่ก็ท่านเนี่ย <laughs> เลยเจียทง
คอยจะได้ทานดัก
จื้มไม่เด้อเขาว่า ที่ที่ให้ทงก็ไปจื้มไปจื้มสิ สมโพธิไม่ต้องนะเอาไปกิน
อันก็ไล่เอาเจ้าขายทะลุก็ไล่เอาแล้วก็ชอบมาเลย
เออ ห้าเบอร์
หรือ
มาเพชรนี่
เออฮะ
มักเพชรทงหาพัน
มันได้ถุงเชิญพอดี
ย่างมาได้เพิ่นนี่ <laughs> ย่างมาลัดป่า
เออนี่ป้ามาแล้ว เป็นคนดีกันย่างรัดของเก้าเลย เพชรนี้ละ เอ้ยมาเพชรตั้งแต่หูเอ้ยเนื้อเนื้อ
จะได้ทานแล้ว นะเออ ทาน เอา อันผู้ขายท่านก็ยังสิซื้อถุงอยู่ เนาะ
ขายอัน
เป็นเดียวนี้ก็
ขายแล้วแล้วก็
ดีแหละ
เปลี่ยนถ่านก็ได้นะเนาะ
บ้านมันคือถุง
<laughs> ซื้อเพชรทงเดียว <laughs> ย่างมาตั้งไกล
ไปไกลเฮียงไกล
พี่น้องทางมาพี่แล้วเนาะ
อัน ตูจะได้เก้าเออ
ท้องแล้ว กินได้อยู่บ่
หนังมันน่ะอยากหยาบไม่เถา
เจ้าคือบ่เจ้าคือบ่เอาตับนะ
อยาก
เจ้าคือบ่เอาตับ
สิ้นแห้งย่างเลยไม่เถาดิ
กินแห้งก็ยัง
กิน
เรากินสิ้นแห้ง
กินแห้งเจ็บไม่ได้ ได้ที่กิน
มีได้
นี่ตับนะกินได้
แห้ง
อันนี้นะ
<laughs>
อ่อนอยุสินมันนะหนังมัน
ซอยก่อน
ซื้อแนวกิน
หยาบ
กินแห้งกินไม่ได้
อ่อนคักอยู่
กินแห้งไม่ได้
ซอยเอา
ซอยเอาเนาะ ซอยเอา ซอยตอนน้อยๆไหมค่ะ
เหี้ย เห็นเห็นเห็นแต่จับอีหลีได้เลยก็ถ่ายดีแหละ
สมพักหาพัน
ไหนล่ะละไอซิว
เด้ถ่ายเอา ลูกแม่ค้าเอาผู้นั่นแน่
ถ่ายไม่เถา
ผู้งามๆนะ
หนาขาวๆเพิ่นซื้อไปให้ลูกสาวเพิ่นได้นี่
เออ ว่า
เอาเรามาซื้อคู่มือแม่นบ่
เออ
เราเราติดกาแฟเนาะ
มา เรามายังซะ
เราหยังมาซื้อมักเพชร
กาแฟนมกับมีบ่ไหมทาง
มีบ่ไหมค่ะ
อืม
ว่า
แม่น
พอดีสองพัน
ปุ๊ ทางเฮือนเฮาผู้ใด
ถ้าสอง ก็พี่นกเลยตรงนี้
แมน เออเออสิบ
จะเอาหยัง
ในรวมแบบ
เจ็ด เออสิบเจ็ดใส่ สเจ็ดพัน
ซื้อแนวกิน
สเจ็ดทอน เจ็ดสิบสาม สิบ เออ สิบห้าใส่สิบเจ็ดเออ
หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามบ่
สามสิบสอง เมนบอกค่ะหลายพิษสิบห้าลูกค้าอะไรพิษไหมคะ
ลูกค้าอะไร
สามสิบสองเออไม่ค่ะหลายพิษ
ไม่ท้าสอง
แม่เฒ่าซื้อแนวกิน
สามสิบสองกระท้อน หกสิบแปด
เออ
อืมหนึ่งสอง
สมผักกับปิ้งหมู
หก หกสิบห้า
แล้วก็กาแฟให้ลูกสาว
ใบเศร้าเลยเนาะ
เดี๋ยวเพให้ลูกสาวอีหลีแหละ <laughs> เราบ่ได้กินได้
หกสิบแปดใส่พัน
เป็นอันนั้น
เมื่อวานเป็นยางมาเองลูกสาว
บ่ <laughs> เรามาอะไรผากมาซื้อเลยแล้วเนาะ
เอามาพระมานั่งย่างมาเอง
แล้ววันนี้ เบิ้ลเลยบ่แนวเอานะ
เม็ดเลยดิ
ไปะ
อัจฉริยะ
โอ้ยตกมานั่งลงเนาะอีนายไอ้นี่เขาเนี่ยมาเบิ่งก่อน
<laughs>
ตำหอย มีแต่ตำหอยเนาะ
เมื่อเตาถ่านบัดนี้พี่น้อง ซื้อปิ้งหมูเพิ่นว่าสิเอาปิ้งตับเพิ่นบ่เอาพี่น้องเนาะอยากกินปิ้งหมูบ่
มันกระแดะแห้ง
มันแห้งโพด <laughs>
อันเอาระบบเพลงหนึ่ง
เอาแล้ว
มันแห้งโพด
ฮะ
ที่ตัดมันแห้ง ขึ้นพักนะกะมือกับพัก
บ่
พัก
อ๋อถ้าไปนี่ก็สต๊อกก่อน
อืม
ไป
หั่นลืมแล้ว
เอาหยัง
เอาไหม
เออเพิ่นลืมไม้ ไม้ตีหมาพี่น้อง มาร้านค้ามาซื้อแนวอยู่แนวกินแล้วก็ซื้อน้ำมาฝากลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะผมทานถาอยู่เฮือนพู้นแหละพี่น้อง ร้านค้าเคยมาเด้ออันนี้เนาะใกล้น้ำพี่น้องบรรยากาศดีดีเพิ่นขายตำเนาะ ขายตำแซ่บ
เชื่อใครตาม
เด้
อืม
ขึ้นดีๆ
ไปบัดนี้
ไปพี่น้องเนาะสิเมื่อเตาถ่านบัดนี้กะสิขอสต็อกไว้ก่อนเนาะ โดยพี่น้องตอนนี้มาฮอดเตาถ่านแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นตู้เพิ่น อ่าลูกสาวก็ถมถ่านถา <laughs> โดยเพิ่นถมไก่สิแล้วแล้วบ่
ย่างดิ
ยังข้างนึงเนาะ
ย่างข้างนะก็แล้วข้าง
โดย เจ้าก็พักผ่อนกินข้าวก่อน
เอ๊ะ
กินแล้วบ่แล้วข้าวเที่ยงยังแล้วเนาะ
ย่าง
ยัง น้องมีซื้อมักเพชรกับซื้อแนวกินพี่น้องก็ซื้อน้ำมาฝากลูก
อืม ไปทำ
เพราะว่าทางลูกสาวก็ ถมเตาอยู่พี่น้อย อืมน้ำในแท่งนี่ก็ย่างบ่ย่างเลยเนาะ
ย่าง
หากก็ซื้อวางใดนี่
มากะทิเมื่อวันที่
โดยพี่น้องเพิ่นก็ย่างไปซื้อแนวกินเนาะน้องอาตีก็เลยมาส่งใครแต่เจอเฮาเนาะ
โอ้ย มันเจอที่ยังเนี่ย
<laughs> โดยค่ะบ่เจอนี่ก็ย่างมาอีกแล้วพี่น้องเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย ก็ไกลเติบได้เพิ่นลัดป่าไป พอดี
เห็นมันมาจังจังนี้
โดย
นี่เห็นเกิดนี่
น้ำก็ใสพี่น้องเนาะ เอาผักไม้ยังสะเสอยู่นี่
เอาให้เจ้ามันกิน
ผักไม้ต้ม
เจ้ามันขึ้นนะน้ำฮ้อน
เออ
เวลา
อืม <laughs>
อย่างข้างนึง จำหัว
โดย กะให้เพิ่นพักผ่อนกินข้าวก่อนสวยแล้วตอนนี้กะเนาะ
อืม
บ่แม่นบ่ายแล้วบ่พี่น้องเอ้ย
นี่
<laughs> บ่แม่นสวยแล้วเนาะโมงกะบ่ายซ้ำ
มันมีมีแล้วมันมีมากแล้ว
อืม ดุได้พี่น้องเอ้ย เนาะดุมัน <laughs> บ่แล้วบ่เศร้าติ
มีแล้วมันมีได้ มีแล้วมันเข้าไปได้
ใส่กระแจอยู่บ่ไปนี่กะ
บอก
ก็เหม็นซื่อ
บอกเองดิ โอ้ย
ได้บ่
เห็นหูเลย
อืม
ได้จ้ะ
บ่ค่อยเห็นหุงปานใด ย่างไปกะโอ้ต้นเติบแล้วเพื่อสิฮอดเนาะ
เออเออ
เอาแต่อยากไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ลัดทางไปทางเทิงนี่แหละ
ลาดไปวันเขาแดดฮ้อนทาง มันแดด
มักเพชรกะทงน้อยๆหนึ่งทงหาพันพี่น้องเนาะ
อืมมาเทกันน้อยๆนะห้าพัน
อ่า เด็กน้อยเดียวนี่แหละ หาพันกีบ
อืม
ปิ้งหมูกะเท่าไรแม่ตู้
คิดชองกู
สิบสองพันพี่น้องโอ้ มีหยังกะแพงเนาะ
เออ
<laughs> เอาสมผักจะกินได้บ่
พัก
ผักกิน
พักที่ก่อน
เอาอยากจังเอามากิน
อืม
มีหนังนำแน่นอนนะ
นี่ล่ะ
อ่ามีหนังพี่น้องสมผักเพิ่นเฮ็ด
อืม นี่นะ
อืมกะ มีแต่แนวกินยากๆเนาะแนวกินกะ <laughs>
เออ ได้นี่ก็พัก
อืมเลย เนาะ แกะได้บ่ เอ้ยดึงทางนี้ออกก็ได้เบิ่ง
อ่ะ
เบิ่งเขาสิเฮ็ด
ยายเลยตี
จับก่อนก็ได้จับ
มันได้เห็นหง
จับถุงมันเมียน
เห็นนั่นนั่น
มันเพิ่นมัดแบบใดอันนี้
เป็นมันเป็นเน็ตที่ก็
เด้ แล้วก็ อืมได้แล้ว สมพัก <laughs> เป็นขั้น
มันจะพักเนี่ย โอ้
คันได้ขึ้นกับใครจะมีแนวจับเลยพี่น้องเนาะ
โอ้ยใครใดก็มีจับอย่างนี้เด็กเลย
ใครเนี่ย แบบ แนวมีแนวครึ่ง <laughs> เอาถ้วยมาใส่แนวกินพี่น้องกินข้าวช่วยน้ำกันเนาะ มาเช้านี่ผัดได้ยังกินสุดเช้านี่
อืม โอ้ยไข่เนี่ยเช้านี่คือต้มไข่
โอ้ได้กินต้มไข่
ไข่เอา
<laughs> อืมเลย
ต้มไข่คืออะไรเนี่ย
อืม กินกะเพื่อที่ได้กินกันทรมานเนาะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใด
คือได้กิน
อ้าวไก่นี่ก็ได้ <laughs> อันต้องได้ผักได้หยังอีกพี่น้องเอ้ย
อืมเอาแค่ได้ไก่เนี่ย
<laughs> บ่มีแขวนี่ยากเนาะ
น่ะ แกนี่
อืมโดย
โอ้ จะไปพัก
เพื่อที่ได้กินกะบ่แม่นสิเรื่องง่ายๆ
โอ้ยจะเก้าสี่คงสองพันนี่ห้าพัน
เนาะแต่เก่าเพิ่นขายถุงละ
อืม
สองพัน กีบพี่น้องเนาะ
โอ้สองพัน
คือถูกสุดๆแล้วในอ่าเมืองลาวเฮาแต่ว่าซุมื้อนี้อ่าถุงหนึ่งห้าพันพี่น้องขึ้นไปตั้งหลายพี่น้องเลยเนาะ
ถือไปสองพันจ้ะ
แม่น
ถือ
ก็ขึ้นไปตามสถานการณ์พี่น้อง
จักแล้วแล้วพอแล้วเพิ่นบินมันมา
อืมโดย ผักเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่เนาะ
ก็
ผักก่อนจังได้กิน
พักก่อนว่า
เพื่อเพื่อสิได้กินนะแม่ตู้เนาะ
ก็
<laughs> โอ้
ที่มาก็เพื่อที่ได้กิน
ย โดย อืม
อืม
ตัดอีก ต้องให้ผักให้มันมุนๆแล้วจึงกินได้เนาะ
ผักมันมุนไปเลย
โอ้
นะตาเลยเลย
เฮาเลยว่าเฮาคิดว่าโอ้สิถอกสิถ้วยได้กิน <laughs> พี่น้องเอ้ย
ไม่กินได้
เนาะ
พักที่ก็
ผักก้อนเพราะว่ากินแห้งผักนี่แห้งสิอันนาแขวติ
ดู
หยำยากซ้ำ
เนี่ย ถ้ามันมุนเก่ง
เลย
เธออย่าอย่าเท่าเราเท่าเรากินยากไปเท่านั้น
ตอนหนุ่มๆนี่กินหลายๆโลดติ
เออไปนุ่มมันกินได้ได้เด้อ
<laughs> บ่ต้องย่านตุ้ยเด้อเนาะ
อืม
พี่น้องบัดเฒ่ามาแล้วกินยาก
ได้กินยาก เช้ามาให้กินพอกินยากโอ้จังเชื่อมผักกินได้ผัก
แนมเบิ่งแนมเอาเมียเด้อ <laughs> กินหลายๆพี่น้องเอ้ยหยอกมาแต่งอย่าพาเฒ่าเด้อติ
เธอจะเท่าเธอจะเท่าเด้อ อืมเท่าเท่าเด้อ
เอาบางคนเฒ่าแขวบ่หลอนเนาะแม่ตู้เนาะ
เออเป็นคน
ก็เป็นนำบางคนแหละ
คนแพ้แพ้มันร้อน
ส่วนน้อยแหละ
เจอเจอโอ้รอเจ้า
กินทรมานเลย หมูนี่ก็ต้องได้พักก่อนแม่นบ่
เอออย่าพัก
พักคือกัน
พักยาเฮ้ยนา
แต่ว่าก็อยากพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใด แนวอยากพันแฮ่งกินยาก <laughs> อืมโดย
อยากไปกินไม่ได้
พี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิให้แม่ตู้เพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยสวยแล้ว น้องราตรีก็สิกลับและบัดนี้เนาะ ว่าสิเข้าเมื่อเฮือนแหละพี่น้องก็พอดีเห็นเพิ่นก็เลยมาส่งก่อนพี่น้องเผื่อย่างมาเนาะยังหิวข้าวแล้วสวยเลย <laughs> โดยพี่น้อง
โอ้
สิกลับก่อนบัดนี้
จะ จะถ่ายทำเลยแล้ว
โดยพี่น้องเอ้าสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
เออสบายดี
โดย น้องเนาะคลิปนี้กะน้องราตรีก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี